สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะ วันนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรผิวหน้าขาวกระจ่างใสออร่าเปล่งปลั่งอมชมพูเหมือนสาวเกาหลีนะคะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ง่ายมากเลยนะคะ ก่อนที่จะไปฟังมุกก็ฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มุกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีทำกันเลยนะคะ
สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เพื่อนใช้มะเขือเทศนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นมะเขือเทศสดหรือจะใช้เป็นน้ำมะเขือเทศก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนำมะเขือเทศมาขูดหรือว่าบดหรือว่าเพื่อนๆจะนำไปปั่นก็ได้นะคะ ในส่วนของมะเขือเทศเขาก็จะมีวิตามินแล้วก็แร่ธาตุต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะคะ ที่ช่วยบำรุงผิวของเราให้ขาวกระจ่างใสนะคะ ออร่าเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลนะคะ ช่วยในเรื่องของสิวด้วยนะคะ หลังจากที่เราขูดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้หน้าตาที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนนำไปกรองเอาน้ำของมะเขือเทศนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะได้น้ำมะเขือเทศนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนใช้น้ำมะเขือเทศประมาณ สามถึงสี่ ช้อนชานะคะ หรือเพื่อนก็กะปริมาณได้เลยนะคะ ใช้มากใช้น้อยนะคะ จากนั้นนะคะ ก็ให้เพื่อนใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นประมาณครึ่งถึงหนึ่งช้อนชานะคะ หรือถ้าเพื่อนๆมี baby oil ก็สามารถใช้เป็น baby oil ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นน้ำมันมะกอก น้ำมันอัลมอนด์นะคะ น้ำมันงา น้ำมันเมล็ดทับทิมนะคะ หรือน้ำมันเม็ดทานตะวันนะคะ เป็นน้ำมันต่างๆได้เลยนะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเขาก็จะมีวิตามิน อี ที่สูงมากๆเลยนะคะ ช่วยในเรื่องของริ้วรอยต่างๆ ต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ก็ช่วยทำให้ผิวของเรานุ่มชุ่มชื้น ช่วยในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เพื่อนใช้เจลว่านหางจระเข้นะคะ ประมาณ สองถึงสาม ช้อนชานะคะ หรือเพื่อนก็กะปริมาณได้เลยนะคะ ถ้าอยากที่จะให้เนื้อเจลของเขาเข้มข้นนะคะ เพื่อนๆก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเจลว่านหางจระเข้ก็ใช้เป็นว่านหางจระเข้สดก็ได้นะคะ ตัวนี้มุกจะใช้ประมาณ สี่ ช้อนชานะคะ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนใส่น้ำมะนาวประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ถ้าเพื่อนๆแพ้น้ำมะนาวก็ไม่ต้องใส่นะคะ ส่วนเพื่อนๆถ้ามีวิตามินซีก็สามารถที่จะใส่วิตามินซีลงไปได้นะคะ หลังจากนั้นก็ผสมให้เข้ากันนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นสูตรที่ดีอีกสูตรหนึ่งเลยนะคะ
เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เนื้อเจลของน้ำมะเขือเทศที่สีสวยมากเลยนะคะ
หลังจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนหากระปุกครีมเก่าหรือจะเป็นขวดเปล่าก็ได้นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ
ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ในส่วนของขั้นตอนการเก็บรักษานะคะ ก็ให้เพื่อนสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันเลยทีเดียวนะคะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องทำเยอะนะคะ ทำพอใช้ให้ถึง เจ็ดถึงสิบสี่ วันก็พอนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้เนื้อเจลเซรั่มมะเขือเทศที่สวยมากเลยนะคะ ในส่วนของขั้นตอนวิธีใช้ก็ให้เพื่อนสามารถใช้ในช่วงตอนคืนได้เลยนะคะ ใช้เป็นเซรั่มได้เลยนะคะ ให้ทาทิ้งไว้ได้ตลอดทั้งคืนเลยนะคะ ตื่นเช้ามาค่อยล้างออกนะคะ หลังจากนั้นก็นวดวนให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมีผิวที่ขาวเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเลยนะคะ มุกก็ฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มุกด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ